สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yo Yak Canine Yai วันนี้เราจะมาเปลี่ยนโชคหน้ากัน ไปชมกันเลยครับ มีงานวัดอีกแล้ว
One, two, three, four.
ก่อนอื่นก็มาถอดไอ้คาน ค้ำเครื่องออกก่อน เพราะว่า มันจะต้องถอด โชค น็อตโชคมีอยู่ด้านบน3ตัว เป็นน็อตเบอร์13นี่ถอดคานค้ำออกก่อน ถอดข้างซ้ายเหมือนกัน มีน็อต3ตัวเหมือนกัน อันนี้เราถอด น็อตคานค้ำก่อน ค้ำเครื่อง ข้างซ้ายจะมีน็อตเบอร์13อยู่3ตัว ข้างขวาทีแรก มันจะมีน็อตเบอร์13 3ตัว แล้วก็เบอร์10ตัวหนึ่ง ไอ้เบอร์10เนี่ยเป็นน็อต ล็อกแคมล็อกไอ้ท่อแอร์ นี่เสร็จแล้ว ถอดออก อันนี้ก็ ถอดน็อตเบอร์13ออกก่อน2ตัว คืออีกตัวให้มันดึงไว้ก่อน มันจะมาถอดออกตอนหลัง หลังจากเราถอดตัวล่าง ใต้ท้องก็ถอดออกหมดแล้วถึงจะมาถอดตัวบนอีกตัว ข้างขวานี่จะถอดน็อตเบอร์13ออก2ตัว แล้วก็เบอร์10ออกตัวหนึ่ง เหลือเบอร์13เอาไว้ เอาล้างไว้ก่อน เวลาเราถอดข้างล่างหมดแล้วอ่ะ เราค่อยมาถอดข้างบน วิธีการถอดของช่างแต่ละคนก็ เขาก็จะถอดกันไม่เหมือนกัน เทคนิคของแต่ละคนก็เทคนิคใครเทคนิคมัน ตามความถนัด ตัวนี้เป็นน็อต น็อตกันโคลงนะ ถอดน็อตกันโคลงออกก่อน ผมจะ เก็บน็อตตัวเมียเวลาถอดออกมาผมจะใส่ไว้ที่เดิมนะกันหาย ถ้าเราเอาวางไว้ข้างนอกอ่ะมันหลงบางทีเตะหล่นไปนู่นไปนี่ถึงจะเก็บไว้บางทีไม่รู้เอ้ามันมาจากไหนหาไม่เจอ ทางที่ดีเราถอดแล้วเราก็เก็บไว้ที่เดิม ถอดน็อตเซนเซอร์ออก เบอร์อันนี้น็อตเซนเซอร์เป็นน็อตเบอร์10เราต้องเอาถอดเอาเซนเซอร์ออกถ้าไม่ถอดออกมันก็เสี่ยงขาดได้ เราถอดมันออกไปก่อน เราจะถอดไอ้พวกน็อตที่ว่าตัวไหนมันสำคัญน่ะเราถอดออกก่อนเลย อย่างสายเซนเซอร์กันโคลง แล้วก็ดิส มันมีน็อตยึดดิส คราวนี้ก็มาถอดน็อตยึดดิส ยึดโชค เบอร์17นะ2ตัวถอดออก อันนี้โชคด้าน ล่างออกหมดแล้ว เราก็จะไปถอดน็อตเบอร์13ด้านบนอีกตัว ตัวสุดท้ายเสร็จแล้วเราถึงจะเอาโชคออกลง มาถอดมาเปลี่ยนได้ ถอดน็อตออกหมดแล้วคราวนี้ก็เอาโชคออกไปข้างนอก อันนี้ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็ทำการ เปลี่ยนโชค ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหัวโชคเป็นน็อตเบอร์18กับหกเหลี่ยมเบอร์8จะถอดเอาโชคออกก็ต้องมีตัว รั้งสปริงก่อน ผมก็จะมีบล็อก อันนี้เบอร์เอาเบอร์18กับหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมไม่ใช่เบอร์8ที่ว่าน่าจะเป็นเบอร์5เบอร์6แน่นไปหน่อย ทำเองอัดเองต้องทำให้ดี อันนี้ผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะรอบ นี่สลับกันใช้ เพราะโชคเก่าอ่ะผมเอาไปแล้วผมไป อัดแก๊สใหม่ไปทำใหม่อัดซีลอัดแก๊สใหม่ ก็เลยลองมาใช้ เวลาเรารื้อทีมันก็ได้ทำความสะอาดท้องรถทีมันก็รู้สึกว่า รถเราก็มันไม่โทรมอ่ะ ถอดเบอร์18ออก มันก็ยังไง <coughs> เดี๋ยวลูกปืนโชก ตัวนี้มันแน่น จริงๆมันไม่ได้ติดอะไร มันติดไอ้อย่าง ผมก็มัวงงอยู่ตั้งนาน เอ้า มันไปติดอะไรแน่นปึ๊บเลย จริงๆอ่ะมันยกขึ้นได้เลย แต่ผมลืม ผมนึกว่ามันติด
<laughs>
เดี๋ยว ออกได้แล้ว เช็ด อันนี้เป็นตัวเก่าที่ผมไปอัดแก๊สมาใหม่นะ ตัวที่เพิ่งถอดออกมันยังเป็นโชคใหม่อยู่ แต่ความรู้สึกผมไม่รู้มัน เหมือนมันแข็งไปด้วย โชคใหม่มันจะแข็งไปอ่ะ เปลี่ยนมาได้ปีนะมั้งโชคใหม่เนี่ย แข็งอยู่ ผมลองดูว่า อันใหม่กับอันเก่าอันไหนมันจะแข็งกว่า ปรากฏว่าอันใหม่อ่ะแข็งกว่า แต่อันเก่าอ่ะ มันอ่อนกว่า แต่เวลาวิ่งอ่ะมันไม่กระโดดเนี่ย มันแข็งมากเวลาเราวิ่งเนี่ย สะเทือนหมดทั้งอันมันแข็งเกินไปอ่ะ ประกอบ โชค สปริงยางรองสปริง มีการกระแทก ใส่ของเดิมใส่ไปให้ครบ แล้วเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วก็ค่อยไปล้างทีเดียว ผมมีน้ำยาล้างอยู่ ก็ มันเป็นขจัดคราบอ่ะก็ ซอกซอยอะไร มันออกหมด บทจะดึงออกมันก็ดึงออก อันนี้ก็สวมใส่เข้าตามร่องมันเลย บางเห็นบางช่างเขาจะ mark กันนะ ไม่ถามว่า mark มันก็ดีอยู่ เวลาเราใส่ประกอบขึ้นกับตัวรถน่ะ มันก็จะใส่ง่าย แต่อย่างผมไม่ได้ mark ผมก็คอยไปดัดเอา ลูกปืนที่ไอ้ยางรองลูกปืนผมก็อัดจระบีไว้หมด เวลาถอดเก็บถอดอะไรอ่ะ คือมันยังสภาพมันดีอ่ะ ก็เลยไม่ได้ทิ้ง ยางเยิงอะไรมันก็ดี อันใหม่ผมก็เป็นก็มันก็ของดีหมดอ่ะ ครับ อันนี้เราก็ใส่น็อตเบอร์18กลับเข้าไป แล้วเราก็เอา แจหกเหลี่ยมอะ จับไว้แล้วก็ล็อกให้แน่น เมื่ออัดพวกนี้แน่นแล้วเราถึงค่อยคลาย เหล็ก ดึงสปริงอะ มีบล็อกลมมาช่วยได้หลายอย่างไอ้บล็อกไฟฟ้าหรือบล็อกลมอะไรแล้วแต่ ถ้าเรามัวไปใช้ประแจมันช้า นี่ไงปืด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 เสร็จแล้วดีนะ มีแบตสำรองอีกก้อน นึกว่าแบตหมดนะเสียเวลารออีก เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เดี๋ยวค่อยไปล้างทีเดียวกัน ลองมาทาบดูว่า มันจะเท่ากันเปล่า แต่จริงๆอ่ะมันก็เท่ากันนั่นแหละ แต่มันยังสงสัย ก็ไปข้างกัน ที่ประกอบเมื่อกี้คือข้างซ้ายนี้ประกอบข้างขวา เวลาใส่สปริงอย่าลืมยางรองสปริง ด้านล่างอ่ะ ยางด้านบนผมก็เสริมมาแล้วน่ะ ลองไป มันช่วยอะไรล่ะมันบางทีมันก็ในความรู้สึกอ่ะมันเป็นความรู้สึกมากกว่า เวลามันดีดมันกระโดดน่ะ มันจะไม่ดังกระแทก ตอนผมซื้อมาใหม่ ผมเหิน คอสะพานเนี่ย แล้วมันดีดคืนอ่ะปังปังปัง ก็ไปดูในเน็ตดูอะไร YouTube เห็นเขาเสริมยางกันบางคนก็ใช้ท่อยาง สายยางน้ำนี่แหละ ก็เอาขนาดประมาณเท่าสปริงอ่ะ ร้อยใส่ไปในสปริงได้ เพราะว่ายางเดิมๆที่ ใส่มามันก็ อาจจะมีราคาแพง หนึ่ง แล้วก็หาซื้อยาก ต้องเบิกศูนย์เงี้ย เราจะเอาง่ายๆเอาเร็วๆไวๆก็ ท่อน้ำเนี่ยยางสายยางน้ำเนี่ย ไว แล้วประสิทธิภาพใช้ได้เหมือนกัน ตั้งแต่ผมใส่มาไม่เคยดีดแล้วก็ไม่เคยดังเลย มันหายไปเลย ไอเสียงที่โดดคอสะพานแล้วดังดึ้งตึ้งสปริงมันดีดคืนน่ะ เบอร์18เนี่ยอัดให้แน่นเลยนะครับ ต้องอัดให้แน่น อย่างน้อยก็กันคาย ถามว่ามันคายมันก็ไม่คายหรอก แต่มันสร้าง แบบว่าทำให้เราอุ่นใจขึ้นน่ะ เราอัดน็อตแน่นอะไรแน่น เราทำเองมันปลอดภัยนะ ถอดแล้วครับ เสร็จแล้ว นี่ถอดคายอ่ะ มันเช็คแนวร่องสปริงอ่ะ เพราะมันจะได้แนวมันพอดี มันได้ไม่คลาดเคลื่อน มันจะเป็นบ่า กับมุมสปริง เสร็จแล้วทั้งสองข้าง เดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง คราบสปริงยังไม่ได้ล้างเลย นายอัดน็อตเบอร์ 18 ให้แน่นเลยนะครับ ทั้งสองตัวเลย เสร็จแล้วครับ การประกอบโชค เสร็จเรียบร้อยทั้งคู่ เดี๋ยวไปประกอบใส่รถกันเลย มาประกอบกันเลยครับ ก่อนเราประกอบเราก็ทำความสะอาดให้สะอาดไปเลยช่วงล่างเพราะรถของเราเอง มันไม่ใช่รถใคร ผมก็ทำได้กับรถของผมนะ ให้มันดีให้มันใหม่ให้มันอยู่ทนช่วงล่างต้อง ไม่เป็นสนิม ดูแลมันให้ดี ผมล้างอัดฉีดเสร็จ ก็เอาจระบีเหลวมันก็มาเหมือนคล้ายสเปรย์น้ำมันอาจจะเป็นจระบี คือมันจะช่วยกันสนิม ไม่ต้องกลัวเรื่องขี้ฝุ่นนะ ว่าจะเกาะ ให้ขี้ฝุ่นมันเกาะมันก็ยังดีกว่าให้รถมันเป็นสนิม เพราะเราอาทิตย์หนึ่งเราล้างทีเราก็มาดูแลมันอยู่แล้ว มันก็ยังไม่ทันเป็นหรอก เราก็ฉีดอย่างเงี้ยช่วงล่างมันก็อยู่เรามันได้นาน บางคนเนี่ยบอก นึกว่าฉีดอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วฝุ่นมันก็เกาะ วิ่งบนถนนมันก็ต้องมีฝุ่นอยู่แล้ว ไปจอดมันก็มีฝุ่น เราไม่ได้ไปกางมุ้งให้มันนี่ เอารถมาใช้งาน เริ่มเปื้อนเราก็ล้างออก ใส่น็อตเบอร์ 10ล็อกสายน้ำมันเบรก ดิสเบรก ต้องตรวจเช็คหมดที่เราถอดไปแล้วใส่ให้มันให้ครบเหมือนเดิม ใส่สายเซ็นเซอร์ ห้ามลืมเลยนะครับ เซ็นเซอร์น็อตเบอร์ 10น็อตเซ็นเซอร์นะเราขันแค่พอตึงๆมือเฉย ไม่ต้องไปแน่นมาก แล้วใส่น็อตกันโคลงต่อเลย ทุกส่วนน่ะมันสำคัญหมดที่เราถอดไป
ไม่เอารถเข็นมา ไม่เอารถเข็นมา
จอทัศน์ไปนอนทับมีหมดแต่ไม่มีเปลี่ยนไม่มีจอทัศน์เลย มีช่อง
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการเปลี่ยนโชคในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ